ในขณะที่คบหากันกับคุณ เขามีคนอื่นที่พูดคุยด้วยหรือไม่ ในตอนนี้ ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขา ในขณะที่เขาคบหากันกับคุณ เขาก็พยายาม move on จากรักเก่าในอดีต ในตอนนี้ในใจของเขายังคงมีคนรักเก่าในอดีต ที่ยังคงวนเวียนในหัวใจเขาอยู่ ดูเหมือนแล้วว่า เป็นความรักที่ยังไม่สิ้นสุด ยังคงติดต่อกันอยู่ ในขณะเดียวกัน เขาเองก็พยายามออกเดทกับคุณ พยายามคบหากับคุณ พยายามที่จะสร้างความสัมพันธ์กับคุณนั้น ให้เป็นไปด้วยความรักความเข้าใจ แต่ในขณะเดียวกันเขาเองก็อดที่จะคิดถึงคนรักเก่าไม่ได้ ก็ยังคงตามไปแอบสอดส่องคนรักเก่าอยู่ อาจจะเป็นช่องทางต่างๆ คอยดูความเคลื่อนไหว คอยดูพฤติกรรมของคนรักเก่า ในตอนนี้ตัวเขาเอง พยายามที่จะยุติธรรมกับตัวเอง แล้วก็กับคุณมากที่สุด พยายามเป็นคนที่มีศีล เป็นคนที่รักคุณและอยากจะมอบความรักให้คุณเพียงผู้เดียว แต่ก็นั่นแหละนะคะ บางครั้งในหัวใจของเขา มันก็ยังไม่สามารถตัดคนรักเก่าขาดออกไปทั้งหมดได้สักทีเดียว เพราะว่าเป็นช่วงที่เขาในตอนนี้พยายามที่จะ move on เริ่มต้นชีวิตใหม่กับคุณนั่นเอง ดังนั้นในตอนนี้นะคะ ขอให้คุณให้โอกาสเขานะคะ